ผ่าตัดออกมาแล้วพี่น้อง เอาแม่นหยัง อืม ก็เข้าห้องผ่าตัด สิบโมงครึ่ง ผ่าตัดแล้วบ่ายโมง แล้วก็ แล้วก็ เอ่อ ออกมาห้อง ไอ ซี ยู ตอนบ่ายสอง ก็ เอ่อ ออกมาห้องพักฟื้น ตอน เอ่อ ห้าโมงกว่า เพราะว่าห้อง ไอ ซี ยู เขาก็ คือ คือเขาก็ต้องเอาเคสอื่นเข้ามาอยู่หั้นเนาะ อือฮึ ตอนนี้ก็จักแม่นหยัง สายระยงระยางหมดหมดพี่น้องเห็นบ่ อือฮึ แล้วก็ ก็สิมีอันบล็อกหลัง บล็อกหลังเนาะ อันนี้ก็เป็น เอ่อ ปุ่ม ที่แบบว่าคันเราเจ็บ หรือว่ามอร์ฟีนนั่นเอง เออ เราก็กดเทิงบล็อกหลังเทิงมอร์ฟีนแก้ปวดพี่น้อง ก็จะมีเครื่อง อิหยัง อือ ข้อยเลือกห้องนอนสองคน ข้อยจั่งสิได้มีหมู่ นอนคนเดียวข้อยนอน ข้อยย้านข้อยนอนบ่หลับ ตอนนี้ก็ยังบ่สามารถที่สิกินน้ำได้เนาะพี่น้องเนาะ เอ่อ ผ่าตัดตัวนี้เนี่ย เราต้องเรียนหายใจเดะ เขาเจ้าสิมี อั่น เครื่องให้ว่าเรียนหายใจก่อน อุ๊ย คือว่า เอ่อ นักกายภาพบำบัดหรือว่าทางนี้เขาเจ้าสิเอิ้นว่ากินิสิตนั่นเนาะ เพิ่นสิมีเครื่องตัวนี้ เครื่องตัวนี้ เอ่อ สอนให้เราหายใจ สอนให้เราหายใจ แต่ว่า เพราะว่าหลังจากผ่าตัดแล้วเนี่ย เราสิหายใจบ่ บ่ค่อยได้ เขาเจ้าก็มีเครื่อง คันเราหายใจ อ่า สั้นจั่งซี้ เครื่องมันก็สิดัง พยาบาลก็สิเข้ามาหาเรา แล้วก็บอกว่า อ่า เธอต้องหายใจให้ยาวยาวลึกลึก แต่ว่าก็ต้องบ่ให้กระทบกระเทือนท้อง รอยแผลเนาะพี่น้องเนาะ เออ ตอนนี้ก็พ้อแต่ อั่น คุณหมอ คุณหมอช่วยผ่าตัด แต่ว่ายัง เอ่อ ยังบ่ทันได้พ้อหมอเจ้าของเคสหลังผ่าตัดแล้ว คิดว่ามื้ออื่น มื้ออื่นพู้นล่ะ เพิ่นจั่งสิเข้ามา ตอนนี้ก็ เอ่อ ตอนนี้ก็สิเมายาอยู่จักหน่อยเนาะ ยังเหนื่อยอยู่ ก็ต้องอด อดข้าวตั้งแต่ อดข้าวอดน้ำตั้งแต่มื้อคืน ก็ เอ่อ ก็มา ตอนนี้ก็ยังกินบ่ได้อีก ยังกินน้ำบ่ได้อีก แต่ว่าเพิ่นก็สิเอาน้ำมาให้เราแบบชุบ เอ่อ เขาเอิ้นว่าหยังวะ ชุบสำลีหั้นนะ ให้เราลอง เอ่อ ดูด ดูดหรือว่าก็ เอ่อ เอามาถูปากเราหั้นนะ ถู ถู ถูสบเราเพื่อบ่ให้มันแห้งจั่งซี้นะ อืม ก็ตอนนี้ เอ่อ ยาเขาเจ้าดีอยู่พี่น้อง นี่เป็นเที่ยวที่สองที่ข้อยผ่าตัดใหญ่อยู่ เอ่อ เบลเยียมเนาะ เที่ยวทำอิฐนั้นก็ผ่าตัดหลัง ผ่าตัดหลังใส่ เอ่อ ใส่แหวนเข้าไปแล้วก็เพาะกระดูก เพราะข้อยบ่มีข้อต่อกระดูก แอล สี่ แอล ห้า เนาะ ก็เลยเป็นอันว่าเป็นผู้มีประสบการณ์ แต่ว่ามันก็จ้อกันคักโพด เพราะว่าผ่าตัดไปปีกว่า ยังบ่ทันได้สองปีเทื่อ ก็ต้องได้มาผ่าตัด เอ่อ ถุงน้ำในรังไข่อีก อืม ก็ใหญ่ ใหญ่คักพี่น้อง แต่ว่าก็โชคดีหมอเพิ่นสามารถเอาออกมาได้ เอ่อ แบบเอาออกมาได้เป็น เป็นถุงเลยอะ อือฮึ บ่มีหยังเสียหาย บ่ว่าสิเป็น อ่า เครื่องในเราหั้นนะ อืม ก็เบิ่งน่าสิออกมาดี ก็ตามกำหนดเนาะ ก็นอน นอน เอ่อ อยู่โรงหมอนี่ก็ มื้อนี้วันที่สิบเจ็ดจนฮอดวันที่ซาวสี่ ซาวสี่พู้นล่ะ ก็จั่งสิ เอ่อ หรือว่าก็บ่แน่เนาะ ก็บ่แน่ เบิ่งร่างกายเราก่อน เบิ่งอิหยังหลายหลายอย่างก่อนน่ะเนาะ โอเค มื้อนี้ก็ อือฮึ เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้ฟังใหม่เนาะ